ช่อง ป.ปลา ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก ป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีผู้ติดตามช่องของ ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอ่ะเนาะก็ห่างหายกันไปหลายวัน ป.ปลาได้แจ้งไปทางคลิปวิดีโอ ป.ปลามาขายเหรียญ แอดมินเขาเดินทางไปพบแพทย์ที่กรุงเทพมหานคร ป.ปลาก็เลยตัดสินใจว่า ศึกษางานไปพร้อมกับดูแอดมินไปด้วยฉะนั้นก็อ่ะ วันนี้รู้สึกว่าเมื่อเช้านี้อ่ะ ก่อนก่อนเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาฝากขอบคุณฝากขอบคุณสำหรับ อี พี ล่าสุด อี พี ที่สองร้อยสามสิบเจ็ด
มาละเด้ อ
ของวันนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้
ยี่สิบแปดกันยาป.ปลามาขายเหรียญ
ป.ปลาน่าจะเปิดเผยวันนี้พอดีก็รู้สึก อีพี สองร้อยสามสิบเจ็ดป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนักสะสมนะที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของ
อีพีที่สองร้อยสามสิบเจ็ด
ป.ปลาอืมขนาด ป.ปลาหยุดไปสี่วันห้าวันอ่ะพอ ป.ปลาเปิด อี พี ปั๊บก็มีนักสะสม มาเข้ามาโอ้โหให้ความอบอุ่นกันก็เหมือนเดิมก็ไม่ใช่มากมายแต่ ป.ปลาก็รู้สึกดีใจว่า เอฟ ซี ไม่ได้อ่ายังติดตามช่องของ ป.ปลาอยู่ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านอ่าแล้วก็ กราบขอประทานอภัยนักสะสมที่มาจองเหรียญกับแอดมิน อี พี ที่ผ่านมาสามสิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะก็อาจจะไม่ได้กันทั่วถึงเพราะว่าอาจจะเป็นเหรียญที่ ป.ปลาเพิ่งจะเปิดตัวขายไปนะสำหรับเหรียญอ่าไงนะรอห้าเหรียญรอห้านับดาวเอ่ยนะแล้วก็ก็ยังมีหลายเหรียญที่ที่ ป.ปลานั้นไม่สามารถนำมาแบ่งปันกัน อี พี ที่ผ่านมาได้ครบทุกคนทุกท่านเนาะ ป.ปลาฝากขอบคุณแล้วก็จะเป็นแนวทางให้ ป.ปลาหาเหรียญกันต่อไปทางนั้นทางนี้ราคาของเหรียญ อาจจะไม่นิ่งอยู่ที่เดิมนะหาก ป.ปลารับซื้อมาแล้วค่อนข้างสูง ป.ปลาก็จะสูงกว่าไปห้าสิบบาทบ้างร้อยหนึ่งบ้างหรือไม่ก็ตามสภาพเหรียญเหรียญทุกเหรียญในช่องของ ป.ปลาแจ้งสม่ำเสมอว่าราคาเหรียญไม่เท่ากันเนาะ ประมาณนั้นอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวฝากขอบคุณ อี พี ที่ผ่านมาแล้ว ป.ปลามาเปิดกล่องกันดีกว่าเอาลืมท่านผู้ชมฮะทำการบ้านกันก่อนห่างหายคิดถึงกันไหมอ่ะนักสะสม พี่น้องหน้าใหม่ๆ ป.ปลาฝากทำการบ้าน กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับอ่ะต่อมาเรามาดูเหรียญเลยถึงขั้นตอนดูเหรียญเหรียญนี้ถูกส่งมาจากรู้สึกว่าจะเป็นคุณนะฮะพจนาถใช่ไหมอ่ะใช่ฮะท่านผู้ชมฮะนะขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าให้เห็นแค่นี้แหละอ่ะ สวัสดีเจ้าของเหรียญด้วยนะมีอะไรก็คุยกับแอดมินได้เลยฮะนะสวัสดีเจ้าของเหรียญ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านอ่ะเจ้าของเหรียญดูอยู่ไหมก็ ให้ความสำคัญกับเจ้าของเหรียญนี่คือรายการเหรียญใช่ไหมอ่าตรงนะถ้าไม่ตรงแอดมินแอดมินดุนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็มีการผิดพลาดกันบ้าง ป.ปลาเข้าใจนะเข้าใจทุกทุกอย่างท่านผู้ชมแต่เพียงแต่อา ป.ปลาจะไม่ได้เข้าไปแก้ไขให้ทันท่วงทีนะสำหรับ ปัญหาหลักๆของช่อง YouTube ก็อะไรท่านผู้ชมฮะนะอ่าส่ง อาอาจจะไงล่ะส่งเหรียญมาไม่ตรงตามภาพบ้างส่งเหรียญมาก็อาจจะมีกันทุกที่ทุกทางแหละท่านผู้ชมนะก็เข้ามาแก้มาพูดคุยกันไปเดี๋ยวปาขออนุญาตเปิดกล่องเลยเนาะเปิดเออเปิดเหรียญดูว่าแต่ละชิ้นละชิ้นนะก็มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวก็มาดูกันไปตรงนี้อ่าเดี๋ยวดูรายการอย่างนี้ไปก่อนก็มีน่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาท บ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมอันนี้เป็นยี่สิบบาทที่ลึกใช่ไหมอืมโอเคเนาะ เวลาปอปาเปิดกล่องปอปาอาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยท่านผู้ชมนะเนาะบางทีก็ทักทายไม่ทันจบก็ตัดตอนไปพูดอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างจีปาถะท่านผู้ชมอะจีปาถะปอปาไม่ค่อยจะอ่า <laughs> ยังไง <laughs> คำพูดคำจาอาจจะไม่ต่อเนื่องไปจบตรงนั้นตรงนี้ฟังแล้วดูสับสนใช่ไหมเนาะเออแต่ว่ามันเป็นนิสัยของปอปาเนาะฮือฮืออ่ะท่านผู้ชมฮะเปิดกล่องดูเหรียญกันตรงนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะอย่างที่ปาปาเคยแจ้งหลายคนถือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นก่อนๆเนี่ยนะบางคนถือไว้เหรียญหนึ่งสองเหรียญเขาก็ ก่อนหน้าก่อนจะมาปาจะมาเป็นช่อง YouTube เนี่ย หลายคนเข้าใจว่าเหรียญที่เหรียญที่ลึกก็จะเป็นราคาหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะดูแล้วมีเสน่ห์ราคาค่อนข้างจะแรงอะไรประมาณนั้นแต่ตั้งแต่ปาปามามาเผย แพร่คลิปวิดีโอรับซื้อเหรียญเข้าขายออกนะอย่างเล่นยี่สิบบาทที่ระลึกเออสิบบาทที่เออก็พอจะรู้เนาะว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญลายเหรียญย่อยไม่ใช่เหรียญหลักอย่างตรงนี้เป็นเหรียญย่อยทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะนะก็สภาพก็อ่ะเป็นน้ำลุงจับกันเลยก็โอเคอยู่ที่ที่ในสภาพช่องของปาปาที่เด่นที่สุดก็คือน้ำทองจับนะพูดถึงเนาะอ่ะแต่ปาปาก็ไม่สามารถจะไปรับซื้อราคาแบ่ง แบ่งสภาพได้หมดถ้าทุกอย่างปาปาต้องดูการตลาดด้วยถ้าทุกคนดูช่องปาปาฟังปาปาบรรยายจะรู้จักนะโอเคเนาะนอกเหนือจากนั้นก็แล้วแต่ความสามารถทางช่องเราด้วยเมื่อกี้เป็นยี่สิบบาทที่ลึกใช่ไหมอ่ะตรงนี้เป็นสิบบาทที่ระลึกเนี่ยใครที่มีฮะใครที่มีก็สามารถ สามารถอ่าส่งรูปตรวจสอบประเมินราคานะฮะถ้าสภาพไปเก่าไปกว่านี้ก็จะลำบากนิดนึงนะสภาพเหรียญทุกเหรียญท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเหรียญที่มีสภาพดูดีแบบนี้ท่านผู้ชมถ้าหากเป็นบางชนิดราคานะเป็นบางชนิดราคาเนาะ อ่ะถ้าอย่างตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะจะเป็นเก่าหรือใหม่เราก็แยกสภาพให้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราแยกสภาพให้ได้ผ่านการใช้งานส่งต่อได้ท่านผู้ชมฮะเราก็รับซื้อกันนะราคาของเหรียญก็นานๆปาปาจะแจ้งครั้งหนึ่งแล้วก็ไปคุยกับแอดมินเอาด้วยประมาณนั้น เพราะว่าปาปาบอกตรงนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ราคาลงฟังปาปาให้ดีนะฮะปาปาไม่จำเป็นปาปาจะไม่บอกตรงนี้ไม่ใช่ปาปาปิดบังเพื่อมาเอากำไรเหรียญละสองพันสามพันไม่ใช่นะถ้าใครอยู่ในช่องของปาปาแล้วจะรู้จักไม่ใช่ปาปาพูดราคาไม่เสร็จปั๊บหากราคาเหรียญลงเนี่ยปาปาจะลงตามไม่ได้นึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอะเหรียญเนี่ยอ่ะเป็นเป็นเป็นที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาหลักพันนะท่านผู้ชมนะหลักร้อยยังไม่ถึงเลยอ่ะปอปาพูดงี้จบไหมโอเคเนาะที่เหลือนั้นก็ไปคุยกับแอดมินเนาะปอปาก็จะกำกับอยู่แล้ว แล้วก็จะติดตามราคาตามท้องตลาดแต่ปอปาจะดูความมาตรฐานของเหรียญด้วยนึกออกไหมฮะเดี๋ยวปอปาขอบรรยายไปด้วยแล้วก็เปิดเหรียญให้ดูด้วยเนาะเพราะก็รู้แล้วว่านักสะสมมาคุณพจนาเนี่ยส่งมารู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี จังไหนนะ ปทุมธานีหรือนนทบุรีท่านผู้ชมอะเนี่ย น่าจะเป็นปทุมธานีนะใช่ใช่นักสะสมที่อยู่อำเภอสามโคกหรือเปล่าเนี่ยโอ้น่าจะใช่ประมาณนั้นปอปาก็ไม่ค่อยเจนจัดเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกอยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยนะแต่นักสะสมเขาละเอียดนะเขาจะแยกมาให้เพราะปาปาเขาก็เคยบอกไปต้องส่งมาเหรียญต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะแยกออกอย่างนี้ <laughs> เขาก็แยกมาให้อ่าไม่เป็นไรฮะนี่ก็อยู่โซนเดียวกันนะฮะสภาพถือว่าใกล้เคียงกันเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเก่าเก็บบวกไม่ผ่านการใช้งานนึกออกไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอ่าก็มีทั้งสภาพเก่าอ่าสภาพผ่านการใช้งานบ้างบางชนิดราคาแต่ราคาก็จะไม่สูงอันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนี่ปาปาขอเปิดรวมกันเลยนะเพราะไม่อ่าเดี๋ยวอันไหนเป็นเหรียญเด็ดปาปาดูให้ อ่ารู้สึกจะมีเหรียญเด็ดอยู่เหรียญหนึ่งเดี๋ยวปาปาเช็คให้นะฮะอันนี้เด็ดเป็นบ้านหลังใหญ่คือราคาเขาจะสูงกว่าวาระย่อยๆเนี่ยจำไว้ท่านผู้ชมฮะด้านหลังอย่างเงี้ยนะเนี่ยเขาเรียกบ้านหลังใหญ่นะฮะ บ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านหลังเล็กแล้วก็ปีต้นไม้สามวาระนั้น ราคาจะสูงกว่าวาระย่อยๆแต่สำหรับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวปาปาดูให้หมดก่อนเนาะที่ที่คามือเนี่ยเป็นวาระย่อยๆแล้วนะฮะดูเอานะฮะที่คามือเนี่ยเป็นวาระย่อยๆนะ ลองไปสังเกตดูให้ดี ลองไปสังเกตดูให้ดีเนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นวาระย่อยๆหมดเลยนะที่ปาปาดูอึ๊บอัพชึบนานใช่ฮะเป็นวาระย่อยๆทั้งหมดเลยแต่เหรียญท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าสภาพสวยงามแบบนี้บ้างเนี่ยก็ก็ก็ยังซื้อขายกันคล่องนะแอดมินก็ไม่ต้องโทรไปบอกสภาพเหรียญอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ามาเหมือนเหมือนกันนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญเก่าสนิมผุพังมาบ้างเนี่ยแอดมินก็จะแจ้งกลับว่าอย่างนี้ไม่ได้รับซื้อนะเหรียญเนี่ยอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้เป็นวาระย่อยๆสองบาทที่ลึกอันนี้เป็นวาระเด็ดในชุดเลยท่านผู้ชมครับเป็นพระเอกคู่กับบ้านหลังเล็กนะพระรองก็จะเป็นปีต้นไม้แห่งชาติสองบาทที่ลึกนะ่ะสามวาระนั่นแหละท่านผู้ชมมาสูงที่สุด เหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสี่สิบกว่าวาระ ขนาดวาระเด็ดยังรับซื้อกันแค่หลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเองฉะนั้น ราคารับซื้อข้าวเหรียญปกติธรรมดาเหรียญสองบาทที่ลึกไม่มีราคาหลักร้อยโอเคชัดเจนเนาะ ฟังปะปาบรรยายตรงนี้แล้วเชื่อว่านักสะสมจะเข้าใจเวลาท่านจะไปจับเหรียญหรือใครมาบอกขายว่าวาระเนี่ยนะเขารับซื้อกันราคาหลักพันหลักหมื่นแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจว่าถ้าไม่ใช่ปั๊มผิดพลาดขั้นรุนแรงเนี่ยโอกาสถึงอ่าค่อนข้างยากนะ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาไม่ถึงท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นเองอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการล้างมาเออปอปาจะพูดถึงเหรียญผ่านการล้างเนี่ย ช่องปอปารับซื้อจากนี้ไปราคาจะร่วงนะฮะฉะนั้นเวลาไปจับเหรียญมาเดี๋ยวปอปาทำคลิปไปดูใหม่ดีกว่านะอันนี้เป็นเหรียญสภาพเดิมๆสภาพเดิมๆแต่ขอบเขาสุดตรงเนี้ยแต่ก็ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานขอบปกติธรรมดาสุดเล็กน้อยอย่างนี้เพราะเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะแต่ถ้าหากเป็นสภาพขอบสวยปะปาเพิ่มให้อีกเล็กน้อย ให้อีกเล็กน้อยแต่เวลาขายออกปะปาก็ขายออกราคาสูงกว่าเดิมนะ นะปะปาจะบอกให้ เพราะปะปาเห็นความสำคัญเขาตรงที่ว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานถ้าหากขอบคุณสวยทั้งหน้าด้านด้านหลังเนี่ยปะปาก็ให้ความสำคัญกับเหรียญ นะขนาดผ่านการใช้งานแล้วนะผ่านการใช้งานในระบบอยู่แล้วทุกวันทุกวันเนี่ยยังมีสภาพขอบสวยอยู่เนี่ยนะปะปาก็มาเกิดไอเดียอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวปะปาสร้างให้อะไรประมาณเนี้ย อ่ะแต่ว่าตรงนี้คือเหรียญอะไรตรงนี้คือเหรียญ อ่ะห้าบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นสภาพก็ยังโอเคกันอยู่ ใครมีก็ส่งมานะห้าบาทที่ลึกนะขอเป็นสภาพสักระดับนี้นะฮะเวลาปะปารับซื้อเข้าจะได้ไม่มีปัญหาฉะนั้นใครที่ถือเหรียญเก่าผ่านใช้มากๆออกสีขาวหม่นขุ่นมัวอย่างนั้นเลยก็จะลำบากนิดนึงนะราคานี่แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญถ้าหากว่าเก่าขั้นเทพเลยเนี่ยดีไม่ดีทางช่องต่างๆรวมถึงช่องของปะปาก็อาจจะบอกระงับไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นแต่ก็ลองส่งรูปมาดูอันนี้เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทเรือพระที่หัว เรือที่นั่งสุพรรณหงส์นั่นแหละหรือห้าบาทอ่าหนึ่งบาทเรือหงส์นั่นแหละนะเนี่ยอ่ะก็เราก็รับซื้อกันตามสภาพนะ เหรียญบางครั้งท่านผู้ชมมาเป็นเรือหงส์เนี่ยใหม่ๆเนี่ยเวลารับซื้อทีแรกๆเขาเข้ามาเยอะนะท่านผู้ชมโทษทีเดี๋ยวแป๊บนึง แต่พอนานไปท่านผู้ชมฮะเวลาเราทำคลิปรับซื้ออะไรมากๆเนี่ยนักสะสมเขาก็ระแวงเขาก็เก็บเหมือนกันนะอย่าคิดว่าผลิตหลายล้านเหรียญแล้วจะเข้ามาตลอดนะท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะตรงนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะก็ ถ้าพูดจริงๆแล้วสภาพเนี่ยเจ้าของเหรียญจะมองว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานที่จริงก็ก็ถือว่าถูกครึ่งทาง นะไม่ผ่านการใช้งานแต่เพียงแต่ว่าผ่านการใช้งานน้อยทางช่องต่างๆถ้าสภาพสีผิวอย่างเงี้ยเขาจะมองเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยเหรียญเขาจะออกเหลืองทองสดใสมีแวววาวไปจนถึงเหรียญน้ำแดงจับก็คือโลหะทองแดงเขาจะทำปฏิกิริยาออกมานะท่านผู้ชมมันนั้นสวยส่วนตัวปาปาบอกว่าสวยมากเลยนะเหรียญที่มี น้ำทองแดงน้ำแดงออกมาจับเหรียญเนี่ยงั้นปาปาว่าสวยมากนะอย่างนี้เป็นเหรียญก็ โอเคท่านผู้ชมฮะปาปาว่าโอเคนะถ้ามองแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละเนี่ยนะแต่ อาจจะบวกแผ่ผ่านการใช้งานน้อยบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะ รู้สึกว่านักสะสมท่านนี้จะส่งมาเป็นติดติดกันเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นรอบที่สองติดติดกันมาเลยนะเขาก็คงจะติดตามช่องของปาปาแล้วก็ไลน์เข้ามาคุยกับแอดมินอ่ะอันนี้ก็ เป็นเหรียญที่ฝากติดมาก็ลองดูท่านผู้ชมฮะนะใครที่มี ก็ลองลองฝากติดมาส่งรูปมาแต่แอดมินก็จะกำกับว่าแต่เหรียญเหล่านี้ท่านผู้ชมถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยก็ลำบากนิดนึง พวกเขาผลิตออกมามากผ่านการใช้งานแล้วเหรียญที่ผลิตออกมามากจริงๆเนี่ยนักสะสมเขาจะยังไม่ค่อยนิยม ก็ถ้าหากปารับรับซื้อเข้ามาเต็ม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 โดยไม่ไม่เลือก <coughs> สภาพของเหรียญเนี่ยจะมีปัญหาตรงเราส่งออก นะเพราะทางช่องปาปาเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญเข้าและจำหน่ายขายแบ่งปันออกฉะนั้นต้องต้องแบ่งปันให้เร็วเลย อะไรประมาณนั้นฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วซื้อมาดองเนี่ยโอกาสจะขายออกก็ค่อนข้างยากใครก็มีใครก็มีแต่ถ้าให้ทางช่องเสี่ยงก็คือเสี่ยงให้ติดมาได้เฉพาะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสภาพสดใสอยู่นะสภาพเหรียญสดใสอะไรอย่างนี้ถือว่าก็ดูแล้วก็สดใสท่านผู้ชมก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะอ่าดูเผินๆก็น่าจะใช่อ่าเดี๋ยวว่ากันไปเดี๋ยวแอดมินก็ไปตรวจสอบอีกทีนึงสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ต้องแยกด้วยนะฮะอ่าใหม่ขั้นเทพสดใสเลยหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บก็มีหลายระบบฉะนั้นอ่าถ้าใหม่ขั้นเทพเลยเนี่ย พูดถึงบางเหรียญราคาก็จะสูงถ้าเป็นเก่าเก็บราคาก็จะ drop ลงโอเคเนาะตรงนี้เป็นอ่ะเดี๋ยวจบรายการแล้วปาปาเปิดให้หมดเลยก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะปาปาฝากขอบคุณเนาะสำหรับคุณอะไรนะพจนาถหรือว่ารจนาถ อืมถ้าชื่อรจนานี่คงจะสวยน่าดูท่านผู้ชมฮะอ๋ออันนี้พจนาถฮะเออก็คงจะสวยขั้นเทพนั่นแหละ <laughs> โอเคฮะก็เซาเย้าแย่กันไปสำหรับพี่น้องในช่องของปาปานะฮะทุกคนเข้ามาเป็นพี่เป็นน้อง กับช่องของปาปาทั้งหมดปาปานับถือเป็นพี่เป็นน้องทั้งหมดเลยฮะนะโอเคนะอ่าเนาะปาปาก็หยอกย้อกระเซาแย่กันไปอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกเนาะอ่ะ แล้วใครใครที่มีเหรียญหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์กาญจนาภิเษกเนื้ออลูมิเนียมมันท่านผู้ชมฮะก็ลองลองติดต่อ สอบถามส่งขายช่องของปาปาได้นะโอเคไหมสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะถ้าผ่านการใช้งานก็ได้แต่ว่าถ้าไม่เก่าจนเกินไปราคาก็ไม่ค่อยสูงนะฮะ อะไรที่ราคาสูงจัดๆเนี่ย เขาจะเตะหูเตะตาอยู่ในช่อง YouTube ทั้งหมดแล้วท่านผู้ชมนะก็ไปศึกษาดูแต่เตะต้องเตะจริงๆนะอย่าอย่าไปดูบางช่องบางพื้นที่ก็ทำเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาเนี่ย ราคาหลักแสนไปดูคลิปเขาให้จบก่อน นะ เขา อาจจะเป็นบางช่องที่เขาทำเกี่ยวกับเหรียญ เหรียญที่พบเจอได้ง่ายแต่เขาเพียงแต่ว่ามาบอกว่าอนาคตนะใครมีเกียมเต็บเก็บไว้เลยนะยกตัวอย่างนะฮะเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาเหรียญห้าบาทกาญจนาอนาคตใครมีห้าเหรียญเจ็ดเหรียญเตรียมรวยท่านผู้ชมฮะก็ไปดูคลิปเขาให้จบก่อนแล้วท่านก็ไปดูข้อมูลจำนวนการผลิตสืบเสาะหาข้อมูลจำนวนการผลิตถ้าจำนวนการผลิตระดับสิบล้านขึ้นไปแล้วแล้วก็เก็บสิบเหรียญเนี่ยยังไงก็ไม่รวยท่านผู้ชมฮะถ้าระดับผลิตออกมาระดับล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยเหรียญปกติธรรมดาถ้าเก็บสิบเหรียญเนี่ยยังไงก็ไม่รวยรวยยากเพราะว่าเขาผลิตออกมาระดับล้านถ้าเป็นร้อยล้านหนักเข้าไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะเป็นห้าสิบล้านร้อยล้านเลยนะเนี่ยนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ดูคลิปเขาจบแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลของเหรียญว่าเขาปั๊มผิดพลาดระดับขั้นไหนระดับสูงสุดยังไงถึงจะได้ราคาหลักหมื่นและเก็บยังไงห้าเหรียญเจ็ดเหรียญถึงจะ อ่าอนาคตรวยนะไปดูเขาให้ดีด้วยเขาไม่ผิดนะแต่ขึ้นอยู่กับตัวของเราจะพิจารณาอย่างไรท่านผู้ชมฮะเวลาท่านไปรับเหรียญต่อ ไปซื้อเหรียญมาเนี่ยเอามาไว้เก็งกำไรในช่องของปอปาท่านจะได้ไม่ผิดหวังเนาะ อ่ะ วันนี้ปอปาก็ดีใจที่ให้ข้อมูลเหรียญไปด้วยปอปาเปิดเหรียญเนี่ยปอปาจะไม่มาให้นักสะสมดูรายละเอียดแล้วก็บอกจำราคาของเหรียญณบัดนี้ปอปาจะถือโอกาสนำข้อมูลมาบอกตรงนี้เลยว่าเหรียญนี่เหมือนเหมือนพูดเมื่อกี้เนี่ยนะเหรียญอ่าอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาห้าบาทกาญจนาใช่ไหมฮะราคาเขาไม่มีสูงนะฮะวันนี้สรุปภาพรวมฮะเหรียญกองอยู่ตรงนี้ ไม่มีราคาหลักร้อย เหรียญปกติธรรมดาทุกชนิดราคาตรงนี้ไม่มีราคารับซื้อเข้าหลักร้อย นี่คือข้อมูลจริงในช่องของปอปาข้อมูลจริงที่อื่นปอปาไม่เอาเข้ามายุ่งนะฮะเพราะเป็นสิทธิ์ของเขา โอเคไหมฮะแต่ปอปาบอกในช่องของปอปาเวลาใครจะส่งเหรียญมามีมีเหรียญอยู่ตรงนี้พอดีที่บ้านท่านนะคิดว่าจะได้ราคาหลักสองร้อย สามร้อย สองพัน สามพันแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อช่องของปอปาเขาไม่ซื้อล็อกเหรียญของฉัน ที่มีอยู่เพราะปอปาเอาตัวอย่างให้ดูแล้วเขาซื้อกันแค่หลักสิบเท่านั้นเองอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็ลองไปเสนอที่อื่นดูที่เขาทำราคาสูงๆปอปาอยากให้นักสะสมรู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญแบบไหนราคาเท่าไหร่จำนวนการผลิตเท่าไหร่สำหรับเหรียญปกติธรรมดาในคลิปนี้ไม่มีราคาหลักพัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพิเศษที่สุดก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญเนาะโอเคนะฮะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ